สวัสดีครับ ผมบ่าวศาลคนบ้านนา ต้นเดือนมีนาครับเป็นเข้าสู่เทศกาลของการ วิ่งครับออกกำลังกายนะครับ มื้อนี้ก็สินับหนึ่งของการวิ่งนะครับ ออกก็ห่างหายการวิ่งไปเกือบเกือบสองปีนะครับโควิดรอบที่หนึ่ง ซาไปว่าสิได้แลนก็บ่ได้แลนนะครับ มาอีกรอบหนึ่งรอบที่สอง พักไปอีกก็เกือบสองปีนะครับ เข้าสู่เดือนมีนาแล้วก็สิ เริ่มนะครับ เริ่มนับหนึ่งของการออกกำลังกายแล้ว นะครับ เริ่มนับหนึ่งของการวิ่งออกกำลังกายนะครับ ตั้งเป้าไว้เดือนนี้ไว้ที่ร้อยกิโลนะครับมื้อนี้เป็นมื้อแรกของการ ออกเริ่มวิ่งนะครับ อาจจะแค่วิ่งวิ่งย่างๆจักหน้อยครับ มื้อแรกวอร์มๆจะว่าสิได้จักโล เดี๋ยวเข้ามาเบิ่งกันในช่วง หลังจากออกกำลังกายเสร็จแล้วครับ ได้การได้การ โอ้ขอท่าครับสนามนี้ครับ สิใส่เป็นสนามซ้อมเลยครับสนามนี้ครับ ถนนเพิ่งสร้างเสร็จใหม่ครับ ข้างหลังผมมันจะทะลุ อ่า หมายเลขสามสิบหกนะครับทางหลวงหมายเลขสามสิบหกนะครับ ส่วนทางนี้คือทาง ทางกลับบ้านนะครับคือแล่นออกมาจากบ้านไปเลยนะครับ เอา ลองบังคับมือแรก สี่โลห้าโล เรียกน้ำย่อยก่อนครับบรรยากาศได้อยู่ครับ แต่ค่ำมาอาจจะมียุง ยุงค่อนข้างหลายจังหน่อยนะครับ แต่ขันยางธรรมดานี่ยุงกัดแน่ครับ ต้องแลนครับ มาแรกๆ ตรวจสอบเส้นทางครับ ค่อนข้างจะมียุงไล่นะครับ ถ้าแลนช่วง สามสี่โมงแรกนี่ได้อยู่ครับ แต่หกโมงแรกมาแล้ว มันสิมียุงออกมาแล้ว ข้างๆก็เป็นป้ายางนะครับ ที่จริงตรงนี้จะเป็นป้ายางเบิดนะครับ แต่ใครเอาเจาะ เจาะให้ถนนนะครับ ถนนเส้น ทุ่งสำนักมาบในนะครับ ทะลุถนน บายพาสสายสามสิบหกนะครับ จะทะลุออกเลยนะครับ ซึ่งช่วงนี้เป็นช่วงที่เขากำลังเฮ็ดถนน อาจจะใส่เส้นนี้เป็นทางสัญจรเป็นทางลัดนะครับ เอาแล้วนะครับเนาะ มือแรกของการวอร์มครับ ระยะทาง โอแมนสิ่งสำคัญครับ ทดสอบ ความฟิตของของก่อนนะครับ มือแรก เอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับ ก็โอเคนะครับ ร่างกายก็ ถือว่าโอเค ค่อยๆไปนะครับบอหักโหม ซีโร่หาโลนะครับ ในช่วงแรก มือนี้ก็ เอาไว้สำนีก่อนนะครับ เพราะว่าทางเส้นนี้มันบ่มีไฟนะครับ มันมืด มันก็ค่อนข้าง อันตรายนะครับ เพื่อมีสัตว์ป่า เพื่อมีงูนะครับ นี่ก็สิย่างครับ ย่างไปเรื่อยฮอดบ้าน จากนี้ไปฮอดบ้านก็ เกือบกิโลได้ครับ ก็สิย่างไปเรื่อยๆ สำหรับมื้อนี้ในการซ้อมแรกของ ของปีนี้นะครับ เดี๋ยว มื้อหน้าเฮาก็จังว่า แล่นระยะยาว อีกทีนึงนะครับ พยายามนะครับบ่แล่นนำเส้นถนนหนทางทางรถแล่นนะครับ เพราะเส้นนี้ก็บ่ใครมีรถสัญจรบันไดทางเฮ็ดไม้นะครับ นะครับผมสำหรับมื้อนี้ก็เอาไว้แค่นี้นะครับ สวัสดีครับ